นิธิจำนงอาสานะครับ ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจกาแฟชายไทยคอฟฟี่ครับ ตอนที่อยู่ที่มหาลัยได้แนวคิดความเชื่อที่จะให้ครับ เราเริ่มที่จะให้ก่อนกับกลุ่มที่ขาดโอกาสก็คือเกษตรกร แล้วก็เห็นว่าเกษตรกรเนี่ยยังทำไร่เลื่อนลอยอยู่นะครับ แล้วก็มาศึกษาดูก็ค้นพบว่าการปลูกกาแฟเนี่ยสามารถให้ผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็ยังทำให้สภาพป่ากลับคืนมา ให้ความรู้ในการทำธุรกิจ เราเอาเมล็ดพันธุ์ไปให้เขาปลูกกาแฟ แล้วเขาก็ส่งกาแฟโดยผ่านกระบวนการตามวิธีของเรา มันก็เหมือนพึ่งพากันนะครับ ถ้าเอาความให้ตรงนี้มาสามารถแปลมาเป็นธุรกิจได้เนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกัน การที่เข้ามาอยู่ในมหาลัยนี้ทำให้เรามองเห็นโอกาสที่ชัดขึ้น เรามั่นใจได้กับสิ่งที่เราเรียน อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์สำหรับการทำธุรกิจของผมที่ได้จากมหาลัยตรงๆเลยครับ